สวัสดีครับผมกำธรนะครับ วันนี้ผมจะมาเสนองานตัวใหม่ของทางเรานะครับ สนใจใกล้นี่ได้นะครับ มาดูครับ เต็งเอี่ยวก็เต็งเอี่ยว ออก5 2เอี่ยวครับ ดูครับ เดี๋ยวผมขอดูก่อนนะครับ เต็งหกครับเต็งหก6 2 2ครับ เต็งหกครับเต็งหก โอ้ ลูกมันซ้อนครับแต่ก็มีหกนะครับดูครับในสี่อยู่บนสองแล้วก็ตัวนี้เป็นหกครับเนี่ย ฝากไว้ด้วยนะครับนี่เป็นงานตัวใหม่ล่าสุดนะครับที่ไม่ได้เปิดเผยที่ไหนมาก่อนนะครับฝากไว้ด้วยนะครับใครสนใจก็มีรับสอนนะครับรับสอน